วากันตั้งใจให้ดีสำรวมใจของตนให้แน่วแน่เรามาฝึก,กจิตฝึกใจกันมารวมกันอยู่ในที่นี้ไม่ใช่มุ่งอย่างอื่นเพราะฉะนั้นให้มีสติสำรวมใจของตนให้ดิ่งเข้าไปภายในอย่าให้จิตมันส่งออกไปข้างนอก อยู่ตามธรรมดาแล้วมันไม่ค่อยสำรวมจิตกันมาเกี่ยบปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปทั่วดังนั้นเราจะมีข้อวัดปฏิบัติมีการประชุมกันอบรมอบรมมันมันก็ใช่อย่างอื่นใดก็เพื่อฝึกให้รู้จักสำรวมจิตของตัวเองให้สงบ จากความคิดฟุ้งซ่านต่างๆนั่นแหละปัญหาของชีวิตมันก็มายุ่งยากกับจิตดวงนี้แหละถ้าเมื่อได้เผชิญกับเหตุอะไรต่ออะไรมาแล้วมันจิตนี่มันมุ่นความเสียใจก็มีความดีใจก็มี ถึงคราวได้ประสบกับเรื่องที่น่ายินดีพอใจมันก็ปื้มใจมันนั่งจิตด,ด้วยไม่อยู่จิตที่ไม่ได้ฝึกฝนถึงเวลามีเรื่องผิดหวังอะไรตอัวใดกระทบกระทั่งเข้ามาก็เสียใจครับแค้นใจ ไอ้คนทวันนี้มันฆ่าตัวตายได้ง่ายเหลือเนกะินก็เพราะเหตุว่ามันไม่มีอุบายฝึกจิตเลยปล่อยให้จิตตกเป็นทาสเแห่งตัณหาบางคนมีเมียหนึ่งแล้วไม่พอใจอไปติดต่อเอาอีกเมียสองอีกเข้าไป ทีนี้ตนไม่มีปัญญาจะหาเลี้ยงเขาให้เขาอยู่เย็นเป็นสุขได้เมียหลวงก็ต่อว่าเอาเมียน้อยก็ต่อว่าเอาขับแค้นใจหลายคนยิงตัวตายบางหายก็ยิงทั้งเมียทั้งลูกอก็ยิงตัวตาย มูนี่มันรวนตั้งแต่ว่ามีคุณธรรมอยู่ในใจทั้งนั้นเลยเมื่อมันไม่มีคุณธรรมอยู่ในใจไม่ได้ฝึกใจสงบตั้งมั่นแล้วมันไม่มีปัญญาเลยมันไม่ไม่มีปัญญาจะหาเงินหาทองมาเลี้ยงตัวเลาครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสูกได้เพราะฉะนั้นอย่าไป สำคัญในเรื่องอื่นนะว่ายิ่งกว่าจิตใจจิดตดวงเนี่ยสำคัญยิ่งทุกคนต้องฝึก,กจิตตัวเองแม่จะไปครองเรือนก็ดีถ้าไม่ฝึก,กจิตนี่ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดีแล้วมันไม่มีปัญญาอะไรที่จะไปหาเงินหาทองได้ พอได้เงินทองมานิดหน่อยก็แสดงตนเป็นเจ้าชู้มายาแสดงตนเป็นนักสังคมอื่มเหล้าเมาสุราสนุกสนานกันพอเงินหมดแล้วก็เอาแล้วเดือดร้อนมาเนี่ยมันเป็นอยู่นั้นนหะคนที่ไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจ ต้องพิจารณาดูให้มันเห็นดังนั้นผู้ที่เด็กเข้ามาบดเรียนในพุทธศาสนาแล้วต้องให้รู้จักรักษาจิตตัวเองให้ได้อย่าให้จิตันวนไหวไปตามอารมณ์ต่างๆที่น่ายินดีอินร้ายที่น่าโกรธน่าเกลียดต่างๆมันนี้ ต้องฝึกหัดมีสติสมัตญ,ญ,ญาหห้ามจิตของตนเลื่อยไปในขณะที่เป็นนักบวดอยู่ก็ดีอย่าไปปล่อยจิตให้หู่วามไปตามเรื่องที่มากระทบกระทั่งต่างๆหมดนั้นนะถ้าผู้ใดชำนาญฝึกจิตดวงนี้ให้มันตั้งมั่นโดยดี ไม่วันไหนไปตามเรื่องทั่วเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรในโลกอันนี้ผู้นั่นแหละจะตั้งตัวเป็นฝั่งเป็นฝาได้ถ้าเป็นผู้ครองเรือนก็ดีเพราะว่ากิเลสนนั้นล้วนจะเป็นมารทั้งนั้นเลยเวลาจะทำความดีไปหาเงินหาทองให้ลําไ้่รวยไป เดี๋ยวมันก็บันดาลให้มีเรื่องชั่วมากระทบกระทั่งเอามีใครคนใดคนหนึ่งมาขัดขวางให้กิจการงานที่ดำเนินไปนั้นก้าวหน้าไปไม่ได้ตนก็ไม่มีปัญญาจะแก้ไขก็เลยเอาแต่โมโหโทโเโ้ขว่าไปทะเลาะวิวาทกับคนอื่นเข้าไปอืม ก็ให้เกิด <c oughs> ความอาฆาตผาไดไล่ต่อกันอ่ต่อจากนั้นก็นั่งไม้เป็นสุขนอนก็มาเป็นสุขระสะดุ้งอยู่เลยกลัวแต่ศัตรูมันจะมาจองล้างจองผลานนี่ความไม่ไม่สำรวมจิตไม่ฝึกจิตของตนให้หนักแน่นปล่อยจิตให้เลื่อนลอยไปตามอารมณ์ต่างๆมันมีแต่ทุกข์เละให้เข้าใจ มวดอยู่ก็เหมือนกันถ้าฝึกใจนี่ให้สงบให้ตั้งมั่นไม่ได้ก็หาความสงบสุขไม่ได้อันจะเราจะอยู่ในโลกนี้จะไม่ให้มีใครมาสนเบสริญมานินทาว่าร้ายต่างๆจึงจะอยู่เป็นสุขสบายได้อย่างนี้คนนั้นเข้าใจผิด เราจึนั้นต้องทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่เรื่องสรรเสริญเรื่องนินทาเรื่องความเสื่อมลาบเสื่อมยศความมีลาบมียศความมีสุขมีทุกข์มันี่มันเป็นธทาประจําโลกมันเป็นของไม่เที่ยงไม่ยังยืนพระศาสดาทรงแสดงไว้ในโลกธรรมแปดอย่างนั้นะ ฉะนั้นทุกคนต้องเรียนรู้อย่าไปนอนหลับทับสิท์อยู่เฉยๆคำสอนของพระเจ้าน่ะล้วนแต่เป็นเครื่องชี้หนทางออกจากทุกข์ให้ทั้งนั้นนี่เช่นอย่างโลกธรรมแปดอย่างนี้ใครเรียนรู้แล้วมันก็จะรู้ความจริงของชีวิตนี่เลยวะนี่ชีวิตนี่เกิดมาในโลกเนี่ย จะไม่ให้คนสรรเสริญและนินทาไม่ได้เลยมันต้องมีไม่หมากก็น้อยอย่างนี้ให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเขาสรรเสริญเย,ยอมาเราก็ไม่ดีใจไม่ลืมตัวไม่ไม่สำคัญว่าตนดีวิเศษเหมือนอย่างเขาสรรเสริญตนจะวิเศษหรือไม่วิเศษมันอยู่ที่ตนตนเองเป็นผู้รู้เรื่องของตนเอง ดีกว่าผู้อื่นรู้ถ้าเป็นลูกผู้วิเศษจริงก็จะไม่หวั่นไหวกับคำสรรเสริญน,นั่นเลยไม่ยินดียินร้ายอะไรเพราะคำสรรเสริญมันก็เป็นอนิจจังไม่เที่ยงแต่ความจริงใจนะ่ะมันไม่ขึ้นไม่ลงไม่สูงไม่ต่ำอะไรมันอยู่อย่างนั้น ดังนั้นเมื่อมีใครนินทามามันก็อยู่แค่นั้นแหละนินทาว่าไอ้คนนี้ไม่ดีนะอย่างเนี้ยมันก็ไม่ดีตามที่คนเขาว่าถ้าผู้ใดมีจิตตั้งมั่นลงไปด้วยดีได้แล้วควบคุมจิตตัวเองได้แล้วเขาว่าเราไม่ดีอย่างนี้มันก็ไม่ดีไปตามที่เขาว่าจิตใจ แต่ถ้าผู้ใดไม่ฝึกใจของตนให้ตั้งมั่นต่อกุศลคุณงามความดีแล้วแน่นอนนะเขาว่าไม่ดีมันก็ไม่ดีจริงๆเพราะคนเราถ้าทิ้งความดีแล้วม,มันก็ไปทมันก็ไปทําความชั่วมันก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าทําถ้าหากว่าเป็นผู้ตั้งมั่นอยู่ในกุศลคุณงามความดีแล้ว มันก็ได้สเสวยความสุขอันเกิดจากผลแห่งความดีที่บังเกิดขึ้นในจิตใจนั่นมันก็ไม่หมุนไปทางชั่วหรอคนเรานะเพราะมันทําความดีแล้วมันมีความสุขนี่มีความเมื่อมีความสุขแล้วเรื่องอะไรจะหมุนไปทางชั่วละ่ะมันก็ไม่ไปนะดังนั้น่ะ ทุกคนต้องพิจารณามันเห็นในระหว่างดีกับชั่วให้มันเห็นด้วยปัญญาของตนเองนะนั่นแหความชั่วนะมันมีพิษร้ายอย่างไรต่อบุคคลผู้สะสมไว้ในใจความชั่วนะมันมีอยู่เฉพาะใจของคนเท่านั้นนะมันไม่มีอยู่หายนอกหรอกความจริงนะ อันมันแสดงมาทางกายทางวาจามันก็ออกมาจากกิตนั้นถ้ามันไม่มีอยู่ในกิตนั้นแล้วมันก็ไม่มีอยู่ทางกายทางวาจาไม่ได้แสดงออกเลยอย่างว่าดีชั่วมันออกมาจากกิตนั้นอย่าไปเข้าใจมันมาจากภายนอกอันเหตุภายนอกนะั่นน่ะเมื่อเรารู้เท่าเราไม่ยึดไปถือแล้วมันก็ไม่มีพิษมีสงอะไร มันก็ดับไปเองมันดีก็ดีชั่วกว็ดีมันสำคัญอยู่ที่จิตนีส่สี่ไปเที่ยวยึดถือนั่นนี่ถ้าเขาสนาเสริญมาก็าดีอกดีใจปลื้มใจถ้าเผื่อว่าเขานินทามาก็เสียใจแล้วมันนี่เับแค้นใจแล้วไม่ต้องการให้ใครนินทาว่าไรอะไรเลย บุคคลผู้ถูกโกลกกระทำเหล่านี้ครอบงำย่ำยีนะหาความสุขสบายใจไม่ได้เลยในสังเกตดูตัวเองนะทุกคนนะถ้าใครรู้ตัวเองว่าจิตของตนตั้งมั่นอยู่ไน้ดีใครเสริญเสริญนินทามามันก็ไม่วนไว้ไม่เสียใจไม่โกรธไม่เกลียดอะไรมันรู้เท่าทันได้ มันอดกั้นทนทานต่อคําด่าว่าเสียดสีต,ต่างๆได้อย่างนี้นะผู้นั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขสบายดีก็รู้ตัวเองอืรู้ตัวเองว่าตนสบายเพราะก็ไม่หวั่นไหวต่อสรรเสริญน,นินทาต่อสุขต่อทุกข์ต่อความมีลาบเสื่อมลาบก็มียศเสื่อมยศยังไงบุรีนะ มันมันจัดเจริญด้วยยศด้วยลาบก็ไม่ดีใจไม่เปลิดเพลินไม่อวดดีอดีกับใครนวางตนเสมอเสมอไปถ้าเวลามันเสื่อมลาบเสื่อมยศลงไปก็ไม่เสียใจเศร้าโศกเพราะพิจารณาเห็นตามที่พระพุทธเ,เจ้าทรงสแสดงไว้แล้วว่าโลกธรรม8แปดอย่างนี้เป็น ของไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนมันมีเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีแปรปวนดับไปเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้นเมื่อเรามาเรียนรู้มาเพ่งพิจารณาดูความจริงของโลกธรรมต่าน,นี้แล้วจิตใจก็เป็นกลางอยู่แบบนีนนน้ทําใจเป็นกลางวางใจเป็นหนึ่งเวลาถูกโลกธรรมมัน้นกระทบกระทั่งมามันก็ไม่หวั่นไหวแล้วบนี้ มันรู้นี่ถ้าวันไหวไปแล้วมันเป็นทุกข์มันเป็นงั้นมันเป็นทุกข์นอกจากเป็นทุกข์แล้วมันต้องให้ก่อกรรมก่อเวรต่อกันและกันสืบต่อไปกมันที่ยารณาเห็นด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วมันมันก็ไม่หวั่นไหวไปตามจิตใจก็ตั้งเป็นกลางอยู่ได้ จะได้ยินเสียงด่าเสียงทอเสียงนินทาว่าไรอะไรต่ออะไรมาก็ตามก็ไม่ตื่นเต้นไม่วันไว้ก็เคยพูดอยู่บ่อยๆการภาวนาต้องพิจารณาลงไปให้มันถึงปรมตถธ,ธรรมถ้าไม่ถึงปรมัตถธรรมแล้วมันก็ไปยึดถือขันธ์ห้าว,ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่อย่างนั้นเลย เนื้อมันยึดถือไว้ก็ไม่ยอมให้ใครมาด่าว่าตีเตียนแม้แต่น้อยเดียวนั่นแหละลักษณะของของจิตใจที่มันยึดมั่นในขันธ์หน้า,ว,าว่าเป็นตัวเป็นตน,นอันนั้นเราะเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลยถ้าพ,พระพุเาภาวนาปล่อยวางขันธ์ห้านี้ลงได้ไม่ถือว่าเป็นของของตนแล้วก็นันก็มีเครื่องวัดอย่างว่านั้เนี่ย เมื่อเมื่อใครสรรเสริญนินทามามันก็ไม่หว,วั่นไหวนี่มันก็พิจารณาเห็นว่าเรื่องํำสรรเสริญนินทาล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไม่มีแก่นสารอะไรเลยเมื่อจิตเราไม่ยึดถือไม่หว,วั่นไหวเวลามันก็ดับไปไม่ใช่มันตั้งอยู่ได้ของมมน,นี้มันตั้งอยู่ไม่ได้เพราะมันเป็นแต่เพียงอารมณ์หรือเป็นแต่เพียงเสียง ที่เปล่งออกมาเท่านั้นเองถ้าหยุดเปล่งออกมาแล้วมันก็ดับไปเสียงต่างๆหมดนั่นเสียงดีเสียงชั่วอะไรก็ตามเนี่ยพูดออกมาแล้วก็ดับไปพูดออกมาแล้วก็หายไปอยู่อย่างนี้นะเมื่อพี่นาเห็นอย่างนี้นะจะวันไหวทําไมวะเน,นี่ยน,นั่นเนี่ยผู้ผู้วันไหวแสดงว่าไม่เคยได้พิจารณาหลักความจริงเหล่านี้ ธรรมดาความสนเเสริญนินทาในโลกอันนี้นะมันเป็นไปตามหน้าของกิเลสข,ของบุคคลเมื่อเขาไม่ชอบคนนี้แหละอย่างนี้ถึงแม้คนนั้นจะทำดีอยู่กช่างนะเขาเห็นความบุกเ่องของคนนั้นน้อยหนึ่งมันก็นินทาเอาว่าร้ายเอาอย่างนี้แหละ ไอ้ความไม่ไม่พอใจซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็หาเรื่องใส่กันเรื่องไม่ควรที่จะปรักปัมกันให้เสียหายอะไรมากมายมันก็ปลักปัมเข้าไปความไม่ชอบกันเนี่นเป็นอย่างนั้นไอ้ผู้ที่ถูกต่อว่านินทาจิตใจกดหยุดในระดับเดียวกันกันกบผู้ติชินนินทาตนอย่างนี้ เมื่อจิตมันอยู่ในระดับระดับเดียวกันแล้วมันก็ทะเลออาะวิวาทกันแหลยไม่มีใครยอมให้เอาภัยแก่ใครเลยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้คนเราเนี่ยน,นะเรียกว่ามันภาวนาไม่ยัางถึงปรมตทธ,ธรรมมันจึงตกค้างอยู่ในตัวตนเราเขาเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลย บางคนก็จะว่าอ้าวเราเป็นครือหัน์นี้อยู่ในชุมนุมชนหมู่มากเนะียได้ยินแต่เสียงสรเสริญน,นินทาอยู่อย่างนั้นเนะี่ยแล้วใครไปอดได้จริงอยู่ร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราไม่เที่ยงแต่เทาว่าจิตใจนั้นที่มันวันไหวอะ่ะ มันจะทำยังไงได้ก็จริงอยู่ถ้าหาว่าจิตใจไม่หัดปรงหัดวางผันห้านี้ลงไปแล้วมันก็วันไหวกับเรื่องสรรเสริญน,รนินทานแน่นอนเลยทีเดียวมันเป็นอย่างนั้นเดืองมนะืนนอันผู้มไม่วันไหวต่อทุกคำสรรเสริญนินทาเป็นต้นดังกล่าวมานั่นนะก็เพราะได้ภาวนาอย่างลงถึงปรมาธรรม ปรมัตถธรรมคือทำอันยิ่งทำอันยิ่งก็หมายความว่ารู้ยิ่งเห็นจริงในน้ำในรูปอันนี้ตามเป็นจริงแล้วปล่อยวางไว้ตามสภาพจิตใจก็เฉยไม่ยินดียินร้ายกับขันห้านี้จึงเรียกว่าภาวนาอย่างลงสู่ปรมัตถธรรม ถ้าปราัชมธรรมปรากฏแจ่มแจ้งอยู่ในใจเสมอเสมออย่างนี้นะเรื่องอะไรเรจะไปหวั่นไหวกับสรมรเสริคำสรมสิเสนินทาความเสื่อมลาบเสื่อมยศความสุขความทุกข์อะไรต่างพวกนี้นะก็มันก็ไม่หวั่นไหวแลว้มันรู้อย่างว่านี้นะเพราะว่าลาบยศเป็นต้นอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละมันก็อิงอาศัยรูป น้ำอันนี้เกิดขึ้นถ้าไม่มีรูปไม่มีน้ำอันนี้ราบยศสนเสรนินทาความทุกข์ความสุขอะไรก็ไม่มีเลยลองพิจารณาให้มันเห็นนะมันไม่มีจริงๆนะมันจะมีที่ไหนลอาไม่มีจิต มาอาศัยขันห้านี่อยู่ลองดูสิมันจะมีอะไรขึ้นมาในโลกอันนี้มันจะมีใครสร้างตึกสร้างลามสร้างบ้านช่องถนนหน้นทางอะไรผิดเครื่องใช้ไม่สอยต่างๆมาเต็มร้านเต็มโรงอยู่นั่นนะนั่นเรามา,มาพิจารณาดูให้จริงๆลงไปแล้วมัน อาศัยจิตดวงนี้นะมาอาศัยในขันห้านี่ฝึกจิตดวงนี้เข้าไปมันก็เกิดปัญญาขึ้นมันยังสามารถทำโลกสันนิวัตอันนี้ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้อันนั้นเป็นทมโลกีนะเป็นปัญญาในโลกีปัญญาในโลกีนี่มันก็ททำความเจริญให้แก่โลกสงสารอันนี้ อย่างที่เราเห็นกันทุกวันนี้แหละแต่ก่อนมาไม่เป็นอย่างนี้บ้านเมืองต่อมานี่มันก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะก็แสดงว่าคนเรานะีนะ่ยเมื่อศึกษาเราเรียนเข้าไปมันก็เกิดปัญญาเลยนั่นเองเกิดปัญญาช่างคิดช่างนึกสอดส่องหา ผนทางเห็นความเจริญม,มองเห็นได้เลยมันเป็นยังนนแต่คนสนมากเอาไปใช้แต่ในวัตถุไปแสวงหาแต่วัตถุเอา้าของเงินทองอันปัญญานี่นะไม่แสวงหาศีลธรรมบุญกุศลนั่นท่านเรียกว,ว่าปัญญาโลกีปัญญาในทางธรรมบี่ ปัญญาในทางธรรมนี่มต้องเกิดจากสมาธิจิตทำจิตให้เป็นสมาธิให้แน่วแน่เมื่อจิตตั้งมั่นด้วยดีแล้วออกจากสมาธิมาก็มีสติสมบัญญาประคองจิตของตนให้เป็นปกติเสมอไปอย่าให้มันหลงหยินดียินร้ายกับอะไรต่ออะไร เมื่อทําได้อย่างนี้ปัญญามันก็เกิดขึ้นแล้วันนี้นะันปัญญามันเกิดขึ้นก่อนอื่นมันก็มองเห็นขันห้าว่าเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นหน้าตานี่แหละเมื่อมันเห็นขันห้าี่ตามเป็นจริงแล้วมองนอกจากขันห้านี้ออกไปมันก็เห็นเป็นสภาพอันเดียวกันเลย ไม่แตกต่างกันนั่นเน่งจริงเลยที่เรียกไม่แตกต่างกันอพูดถึงความจริงนะไม่แตกต่างกันแต่ถ้าว่าโดยสมมุติบัญญัติแล้วมีแตกต่างกันมีสีเขียวสีขาวสีดำสีแดงมีสูงมีต่ำ มีสวยงามมีขี้ร้ายมีของมีค่ามีของไม่มีค่าอะไรมมอนี้นะมันมีสมมุติของโลกนะั่นเนีะมันก็มีอยู่อย่างนั้นแหละแต่ว่าความดีเหล่านั้นนะ่ะมันดีไม่ยั่งยืนอย่างเคือกลาเนีนะ่แต่คนโบราณเพื่อก็สร้างกันมาไม่ใช่ย้อยอนะ ไม่ทันถึงชั่วอายุคนนะบ้านเรือนนะ่ะสำรุดชุดวโฉมไปแล้วบางทีก็ได้ชั่วคนหนึ่งก็ขอสร้างขึ้นใหม่แล้วมันก็อยู่อย่างนี้แหละไม่มีอะไรเที่ยงยั่งยืนเลยแต่ตัณหานะบุคคลผู้ใดสะสมตัณหาให้มากขึ้นในใจมันจะเป็นเหตุให เกิดความอยากได้ของไม่เที่ยงนั่นเนี่ยเห็นของไม่เที่ยงนั่นเลยว่าสวยว่างามว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสุขให้เขาประดิษฐ์ประนอยตกแต่งสร้างขึ้นมาอย่างสวยหรูสวยหลาอะไรอย่างวิจิตรพิศดารก็ไปหลงเข่อตามโลกเขาได้หาเงินหเนะอทไปซื้อกัน เช่นรถลาโมนี้นะบ้านเรือนหลังหนึ่งในเมืองในานาเนี่ยมีคนละสองคันสามคันตอเน,นึงไปเห็นเขาสร้างขึ้นมาแบบใหม่ๆเกิดอยากได้ขึ้นมาเอาเอาของเก่าไปขายทอดตลาดลงไว้แต่าหาร้านขายเขาให้เขาตีราคาลงแล้วเอาเอาคันใหม่เพิ่มเงินให้เขาอีกอเอาเขาใหม่ไม่ใช่อยู่อย่างนั้นแหละ คนตกเป็นทาสของตัณหาไม่มีสิ้นสุดเลยแล้วตายแล้วไม่ได้อะไรติดตัวไปแม้แต่น้อยเดียวทิ้งไว้ในโลกนี้ควรพิจารณาปรงสังเวชลงไปอย่างนี้แล้วเราก็จะได้มีปัญญาสอนใจให้ปรงให้วางขันห้าอันนี้และนอกขันห้านี้ออกไป ก็ขอแต่อาศัยอยู่สุระยะหนึ่งเท่านั้นเมื่อขันห้านี้แตกหล่มั้นก็เลีวเรื่องไป <c oughs> ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้